หลังจาก part ที่แล้วเราตกหน้าผาตาย มากิจ ฉันมีเรื่องจะบอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เรียกปุ๊บตายกูว่าแล้ว
ต้องขออนุญาตหนีไปฟาร์มเลยนะ ไม่งั้นสู้มันไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยมีของให้เก็บ เอาว่ะนิ้วงอนักสู้ เป็นใครไอสัตว์โอ้โห
คืองี้ครับ
อย่างนี้
คือผมตายกับมอนข้างทางไปเยอะแยะมากมายเลยฮะเพราะฉะนั้นก็ขอตัดไปเลยแล้วกัน วิ่งตรงขึ้นเนินมาครับ ได้เจอเข้ากับกระท่อมจิตรกรนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตไปจุดไฟแช็กสักหน่อย
ถ้าฉันตกลงไปฉันจะตายหรือไม่ มาลุ้นกัน อืม เฮ้ย
ได้เวลากล้องส่องทางไกลของดอร่า เมื่อมีคนต้องการความช่วยเหลือ ผมก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วย จากคำให้การของชายผมเหลือง เขาบอกให้ผมเข้าไปในป่าที่มีแต่หมอก
อืม
แจ็คสเปโร่มึงกำลังพากูไปตาย รวบรวมความกล้าครับ
Let's go
รอบนี้ผมจะไม่หนีอีกแล้ว วิ่งไปเลย วิ่งไปเก็บ map
ไปแล้ว โอ้ โอ้ โอ้
ศัตรูที่แท้จริงของเกมนี้คือพุ่มไม้ ก็เลยต้องออกตามหา skill twerk
เออ
ปูไต่
เฮ้ย
อันนี้ปูไต่ของจริงว่ะ
เฮียขึ้นมาได้ไง
กำลังหิวซีฟู้ดอยู่พอดีเลยงั้นขอแวะกินซีฟู้ดแป๊บหนึ่งเลย
อ่ะ Let's go
เชี่ยได้ไข่ปูมาว่ะ เดินทางมาถึงแล้วโบสถ์มาริกาที่สาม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 อ่ะจุดไฟแช็กสักหน่อย แล้วก็ที่นี่มีโอวัลตินให้กินด้วยนะครับ ผมก็เลยกินโอวัลตินเพื่อเพิ่มพลัง
จอกศักดิ์สิทธิ์
หลังจากกินเสร็จหน่วยสำรวจก็ออกมาคุยกับเรา เนื่องจากผมไม่สนใจไม่คุยด้วยก็เลยปล่อยน้องทิ้งไว้พูดคนเดียว เติมน้ำเติมเสบียงเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับไปลุยต่อ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เอาเป็นว่าเราอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า มีคนบอกผมนะครับว่าแถวนี้มีประตูไปที่ไหนก็ได้ของโดเรมอน เฮ้ยนี่มันของจริงว่ะ เนินมังกรเกออครับ ตัวละครใหม่มาอีกแล้ว หันขวาไปคุณจะได้เจอกับอีเลียมขวานซิ่ง ซึ่งผมนั้นไม่อาจสู้ใครได้ ผมก็เลยข้ามอีเลียมไป วิ่งลงมาเรื่อยๆครับ จะได้เจอเข้ากับกีกี้ในกระบวนการเซนไตฮะ ตรงนี้คือจุดฟาร์มชั้นดีเลยครับฆ่าได้หนึ่งตัวได้ หนึ่งพัน บาท
อีกทีอีกที
เพื่อให้ง่ายต่อการฟาร์มครับผมก็เลยเปิดประตูวิหารเพื่อเข้าไปจุดตะเกียง ในขณะที่จุดตะเกียงเสร็จผมก็เดินลงบันไดมา
ไม่ยอมเสียหรอกนะ
และเหตุที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเฮ้ยใครครับเนี่ยมาจับมือได้ไงเออ
เฮ้ย
เฮ้ยจะมาจับมือผมต้องมีบัตรจับมือนะครับ
มานี่ค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมบอกตรงนะผมอัดเสียงไอ้ตัวเมื่อกี้ไปยี่สิบ สามสิบกว่ารอบ นี่เร็วเฮียอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ยโดนอะไรดูไม่ทันโอ้ว้าแย่จัง
ไอ้จะมันหายไปแล้ว
หลังจากนั้นผมก็สูญเสียทุกอย่างไป มหากาพย์แห่งการฟาร์ม rune จึงได้เริ่มต้นขึ้น
เออ เก่งไม่กลัวกลัวลุม
และ status ที่ผมจะอัพก็คือเลือดครับ
อ๋อ อัพเลย
ถึงเวลาล้างแค้น แมงกะพรุนโชไข่
เร็วไป อุ้ยอุ้ย ตะวันดับอืมตะวันหางกูอีก เฮ้ยแพรรี่ เฮ้ยเฮ้ยอืมขอแทงขอแทงหน่อย แทงตูด เฟสสอง มา เอาเว้ย มีลุ้น เลงกูมึงอย่าไปเลงแมงกะพรุน ลบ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 
Dragon Ball Z.
อันแน่ อันแน่เอ้ยอะ แบบนี้ ต้องชนะได้แน่ๆ ตาย ตายแมวพุนกรอด ยังหวาดกลัวท่ามกลางความมืดไอ้เหี้ยตายไปแล้วยังบ่นอีก
ในที่สุดก็ฆ่าบอสตัวแรกได้ ไปกันต่อครับที่ปราสาทสตอมวิล เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ part ต่อไป